มาอีกแล้วหนึ่งฝูง อันนี้ฝูงควายเข้าบ้านค่ะ มาอีกแล้วหนึ่งฝูง ทยอยทยอย โอ้เบิ่งนะ อ้าวเบิ่งหยัง เออเบิ่งหยัง เบิ่งหยัง มาแล้วทางคนมาแล้วมาแล้ว เขาป่าบ่ทางนั้นทางนั้นเขาป่าเนาะ โอ้โหเดี๋ยวไล่แล่ใส่กันเลยโหหลายหมู่ หลายหมู่หลายหมู่ ไปเดี๋ยวสองหมู่แล่ใส่กันเลย ไปเดี๋ยว โอ้ตัวนี้ ตัวนี้คืออันแท้คือเหลื่อมแท้ตัวนี้ เหลื่อมเหลื่อม โอ้ตัวนี้ เบ้งอองลอง ตัวผู้เบ้งอองลอง อืม โอ้เข้าป่าเข้ามา น้ำมาแรงก็กินหญ้าเลาะเมื่อเนาะ หญ้ากระโปงอยู่ได้เนาะ หญ้าโป่งฝนตก หญ้าโป่งดีอยู่ ฝนตกก็ดี หญ้าค่อยพี่ติ
ปวดทีแล้ว
ตึงแล้วแม่นบ่
ก็จอยละ
ค่อยตึงละ อืม
เนี่ยมันหลังเราเห็นซี่โครง
อืม โอ้ลายหมู่อยู่ประมาณนี้
เออสี่โมง
สี่หมู่บ่
เจ้า
สี่เจ้าหัว
ควายงามตาเตี้ยนเลย
ใส่
แม่นบ่ บ่แม่นว่าซั่น
เพิ่นทางว่าบ่ขายบ่
มันเลี้ยงไว้
ยังไว้อยู่
แพงทำพัน
ฮะ
ไว้เฮ็ดพันธุ์เพิ่นคัด
ไอ้พอพันติ
คัดได้แล้วเพิ่น
คัดได้เหรอแม่พันพ่อพันบ่
พันพอพัน
เออมันคัดได้แล้ว แม่พันพ่อพัน ไปทางนั้นก็ดี ไหลย้วยมาแล้ว ไหลย้วยๆมาแล้ว
เนี่ยคอกนี้เลี้ยงบ่โดนนี่เจ้า
ใส่
คอกนี้ก็เจ้าเลี้ยงบ่โดนนี่เจ้าแต่แพร่พันธุ์ไว้
แบบว่ามันได้ลูกตัวเมียเนาะ
พ่อพันธุ์มันดี
พอพันธุ์ดีติ
แม่พันธุ์ใหญ่แหละ
ก็เลยอัน หุ่นมันสูงเนาะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ไปลุ้นอยู่ แพร่พันธุ์แพร่พันธุ์อีกติ
แม่พันธุ์
แบบว่าได้หลายเร็วหั่นติ โอ้ อันแม่มันให้ให้ลูกเนาะกับพ่อพันธุ์ดี
อ่า แม่มันให้ลูกดีใหญ่
อ่ามันก็เลยได้เร็ว
ใหญ่พอ
โครงสร้างมันใหญ่เนาะ แบบว่ามันบกกดปอดนะ โครงสร้างมันใหญ่
ไล่มาหากล้อง
เออเออ
ตัดมาตกทาง
แม่น จังได้เห็นไว้ ของนี้เพิ่นว่าอัน เลี้ยงมื้อเดียวหนึ่งว่าซั่นได้แพร่พันธุ์หลายนะ แม่แม่ให้ลูก แล้วก็พ่อพันธุ์ดีเนาะ ก็งามแล้วควาย ไหลหลุดๆนี่เด้ กินหญ้าอ้อมทง กินหญ้าเลาะทง ผู้ทางกินแล้วหญ้าเขียวละ ยามมื้อแลงก็แดดร่มลมตก บ่ฮ้อนละผู้ทางกินละ มาเป็นฝูงเป็นฝูง ลมพัดเย็นวีวีแล้ว กินยาขนาดถ้าบ่อยากเมื่อแล้ว เจ้าของก็ได้ไล่เอาแล้ว กินยาเพิ่นนี่แหละ ใส่